รีวิว Black Clover The Movie ก็คือแบบว่าใครเนี่ยยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะดู Black Clover The Movie ดีไหมเอออันนี้ก็ลองมาฟังรีวิวของเราได้ หรือว่าใครดูมาแล้วก็มาฟังเอาความบันเทิงก็ได้ครับผม
สำหรับพี่นะคะที่ดู Black Clover Sword of the Wizard King หรือว่าจะเรียกภาคสั้นๆว่า Black Clover ภาคดาบจักรพรรดินะคะ คนที่ยังไม่ดูก็สามารถฟังได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่จะยังไม่ spoil ขอรีวิวแบบภาพรวมเลย
อืม
ถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยดู Black Clover มาก่อนมาดูเรื่องนี้ได้ไหม ส่วนตัวมองว่ามันยังจะขาดไปอยู่ ก็ยังไม่สามารถดูแล้วเนื้อหาจะปะติดปะต่อกันมาก เพราะรู้สึกว่าไทม์ไลน์หรือว่าช่วงที่แอสตาหรือว่าช่วงในเนื้อเรื่องที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันเป็นเนื้อเรื่องนะคะ ที่จะต้องดูต่อก่อนที่แอสตาเนี่ยจะ time skip เป็นช่วง time skip ก่อนที่จะถึงการที่จุดๆๆก็เออ
ก่อนจะกล้ามใหญ่
ประมาณว่าจริงๆก็กล้ามใหญ่แล้วแหละแต่ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อขึ้นอ่า
เออ เออ อยู่อยู่ช่วงฟาร์มกล้าม
แต่ถามว่าถ้ายังไม่ดูภาคที่เป็นแบบว่าล่ำบึกเนี่ยก็จะสามารถเข้าใจได้ไหมเข้าใจได้ค่ะ แต่จะต้องดูจนถึงภาคที่เอลฟ์บุกถล่มเมืองก่อน ถ้าดูไม่ถึงตรงนี้เราก็จะงงนิดนึงแต่ถามว่าถ้าไม่ดูเลยก็ยังดูได้ไหมก็ได้ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะเป็นตัวเชื่อมระหว่างภาคนี้มาจนถึงภาคนี้ และเราก็จะโดน spoil ด้วยนะ ถ้าเราไม่ไปดูถึงภาคเอลฟ์ซะก่อน
อืม
เพราะเราจะเห็นหลายๆคนเนี่ยมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปหรือว่าอะไรเงี้ยเปลี่ยนไป ที่นี่จะพูดถึงงานภาพ ส่วนตัวเนี่ยงานภาพมองว่าสวยเลย
อ่ะ
ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับตัว Black Clover และปกติเนี่ยก็มองว่า Black Clover เนี่ยเป็นอนิเมะที่ทำคุณภาพของสีสันออกมาได้สวยงามอยู่แล้ว
ใช่ พวกพลังเวทอะไรพวกเนี้ยจัดเต็มมาก
ใช่ก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆ และรวมถึงรอบนี้นะคะ เขาจะมีการเปิดตัวของสี่อดีตจักรพรรดิเวทมนต์นะคะ
อ่า
ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าโผล่มาก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ
เออ
ส่วนในเรื่องการคาดเดาเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวว่าก็อยู่ในจุดที่กลางๆ ไม่ถึงกับเดายาก แต่ก็ไม่ได้เดาง่ายขนาดนั้น ก็รู้สึกว่าโอ้แบบมีการหักมุมเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ก็ไม่เยอะมาก โดยรวมก็คือถ้ายังไม่เคยดูก็ถือว่าสนุกเลยนะคะ
อันดับแรกนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีใจมากๆที่ Netflix เนี่ยหยิบมาทำแล้วไม่ทำเป็น สาม มิติ
อ่า
เออเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันว่าเวลา Netflix เอาพวกการ์ตูนเนี่ยมาทำ The Movie หรืออะไรพวกนี้แม่งจะแบบเปลี่ยนให้กลายเป็น polygon กลายเป็นแบบ ทรี ดี อะไรพวกนี้ใช่ไหมแล้วการเคลื่อนไหวแม่งจะแบบรู้สึกไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่ แล้วคราวนี้พอเป็น Black Clover เนี่ยเขาทำออกมาแบบ ทู ดี เหมือนกับในในต้นฉบับเลยเพียงแค่ว่าพอมาเป็น
ใช่
The Movie อ่ะทุนสร้างมันหนาขึ้นแล้วเราน่ะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยนี่มันเป็น The Movie มันรู้สึกเหมือนกับว่าเฮ้ยภาพสวยขึ้นภาพคมขึ้น่การเคลื่อนไหวมัน
ใช
smooth ขึ้นเหมือนกับเราดูในโรงเลยอ่ะแค่น่าเสียดายที่แบบว่าเราดูได้แค่ในจอใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ
จอเล็กๆ เหมือนในทีวีหรือว่าในโน้ตบุ๊กอะไรเท่านี้เท่านั้น ถ้าเกิดว่าได้ดูในโรงก็น่าจะยิ่งตื่นตาอลังการเข้าไปอีก แล้วก็คราวนี้มาเรื่องของตัวละครใหม่ดีกว่าไอ้ตัวละครใหม่เรียกว่าอดีตจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยเออถ้าเกิดว่าบางคนอ่ะอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมันแบบจะโผล่มาแบบไม่มีที่มาที่ไปไหมเอออันนี้มันก็จะมีเกริ่นให้นิดหน่อย
อืม ให้อยู่อ่า
อ่าว่าแบบว่าเอ๊ะไอ้นี่เป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมไอ้ที่เหลือถึงตามมาได้เออไอ้นี่ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องไปดูภาคเอลมาให้จบก่อนอ่าถ้าเกิดว่าไม่เคยดู
ใช่
Black Clover เลยเนี่ยมันก็สามารถดูได้สามารถดูรู้เรื่องเพียงแค่ว่าคุณอาจจะแบบต้องทำความเข้าใจพื้นฐานก่อนเอออย่างเช่นแอสตาเนี่ยไม่มีพลังแล้วโลกเนี้ยเป็นโลกที่แบบว่าคนที่ไม่มีพลังเนี่ยจะโดนบูลลี่อะไรประมาณนี้เออแต่ถ้าเกิดว่า
อ่าประมาณนั้นแหละค่ะ
ดูมาแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกอินกับเนื้อเรื่องได้มากกว่าเท่านั้นเองเพราะมันจะเล่นเรื่องแบบว่าความเท่าเทียมเล่นเรื่องแบบว่าการปฏิวัติอะไรอย่างนี้นิดหน่อยด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ามันก็จะแบบเกาะกระแสการเมืองนิดนึง
หลังจากนี้หากแฟนๆท่านใด ไม่อยากเจอ spoil ก็รบกวน
ปิดเสียงครับ
ปิดเสียงไว้ก่อนและ
โอ้อ่าเราเอารูปออกแล้วกันเออ
เดี๋ยวเราเอารูปออกส่วนน้องฟิล์มก็อุดหูอุดตาอุดจมูกอุดปากอุดทุกอย่างไว้ก็ตอนนี้นะคะจะเป็นการรีวิวแบบที่
<laughs>
spoil แล้ว พร้อมในสาม สอง หนึ่ง สี่ตัวละครที่โผล่มาใหม่อย่างเช่นอดีตจักรพรรดิทั้งหมดทั้งสี่ตัวเนี่ยถือว่าเปิดตัวมาได้น่าสนใจเพราะว่าตลอดเวลาที่เราดูเรื่องนี้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอลไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาบุกเมืองหรือว่าคนจากอาณาจักรอื่นๆมาบุกเมืองเนี่ยความ
อ่า
impact ในการที่จะเอามาเป็นตัวร้ายในภาคต่อไปอ่ะมันจะต้องยิ่งใหญ่กว่าสี่ตัวนี้เพื่อที่จะสร้างความจดจำให้กับเหล่าแฟนๆซึ่งการที่เขาเนี่ยหยิบยกอดีตจักรพรรดิเวทมนต์เนี่ยมาใช้ในงานนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยเปิดตัวโอเคสำหรับตัวแรกอย่างคอนราดค่อนข้างจะมีพลังค่อนข้างสูงแบบ
ใช่ ใช่ เออเป็นพ
มากเลย
พลังที่สามารถก๊อปปี้พลังคนอื่นได้ สามารถแบบว่าเอาพลังเนี่ยเก็บมาใช้แม่งเหมือนกับดีเคดอะตอนดูอะแล้วแบบว่าไอ้ concept ของมันอะคือกุญแจและประตูใช่ป่ะและไอ้ประตูแต่ละชั้นอะแม่งเหมือนการ์ดของดีเคดที่แบบว่าจะ
เออ
มันเป็นกุญแจกับรูกุญแจ
เรียงซ้อนๆกันอะสามารถดูดพลังชาวบ้านเขามาใช้ได้อะไรประมาณนี้
ใช่ประมาณนั้น
ทำให้ ทำให้อะเออมัน make sense ที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะเก่งมันจะ โอ พี
สำหรับตัวต่อมานะคะที่เป็นอดีตจักรพรรดิเวทมนต์ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเลยก็อยากจะพูดถึงก็คือเชสเตอร์นะคะหรือ main ของดิฉันเองค่ะทุกคน
เออ เออ มันหล่อเฉยๆหรอก
หล่อมากแล้วก็เท่มากเขาเนี่ยมีพลังแบบว่าพลังแห่งเขตแดนหรือพลังแห่งการสร้างเกราะเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากๆที่ดูว่าแอสตาไปเดี่ยวหนึ่งหนึ่งกับคอนราดแต่ยูโนะยามิหัวหน้าหน่วยอีกประมาณ สี่ห้า คนลุมตีเชสเตอร์นี่ขอแบบขอค้านเลยนะคะว่าทำไมไม่รวมหัวหน้าหน่วยไปสู้กับคอนราดที่เป็นตัวร้ายหลักของเรื่องแต่ด้านประกอบอยู่ตรงนี้ให้แอสตาไปเดี่ยวหนึ่งหนึ่งก็เข้าใจนะว่าเป็นพระเอก
<laughs> เออ ไม่ ว่า ว่าไม่ผมว่าคอนลาดมันมันจะดูดพลังชาวบ้านเขาไงเออแต่แอสตามันไม่มีพลังให้ดูดไงเออก็เลยเออก็เลย
อ๋อ เออก็เลยแบบ make sense
make sense ก็เลยต้องพึ่งแบบทักษะไอแอสตาคนเดียวเลยแต่คอนลาดแม่งเสือกฟันดาบเก่งเหมือนกันอีก
ใช่ แต่อย่างที่บอกก็คือตัวคอนราดก็ยังสามารถดูดพลังแอสตาได้เหมือนกันนะแต่แค่เขาไม่ได้อยากได้เฉยซึ่งก็ไม่ได้แปลว่าคอนราดเนี่ยเขาอยากจะได้แบบว่าพลังของทุกคนในหัวหน้าหน่วยอะไรเงี้ยซึ่งถ้าร่วมสู้ด้วยกันก็อาจจะโอกาสชนะได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าเราจะนึกถึงตอน
ใช่ใช่ใช่ เออ เออ อืมอืม
อี พี แรกๆที่มันเปิดตัวมาว่าทั้งจูเลียสแล้วก็ทั้งอีกหลายๆคนเนี่ยที่เป็นแบบว่าอัศวินเวทมนต์ตอนนั้นทั้งยามิทั้งโนเซลไปร่วมสู้เนี่ยตอนนั้นก็คือทุกคนร่วมสู้กันทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยพลังเวทของคอนราดเนี่ยเขาก็มีเหมือนกันสามารถชิงได้เหมือนกันก็ไม่เห็นเขาชิงแต่ตอนนั้นก็เลยคิดว่าไม่น่าจะเป็นเหตุผลที่เกี่ยวข้องแต่อาจจะเป็นเพราะเป็นเพราะ
อืม อ่า ใช่
skill พระเอก
เฮ้ยไม่ตอนนั้นมันมีไอ้นี่ไงมันมีอ่าจูเลียสไงเออ
อ่ามันมีจูเลียสอยู
เออแต่ตอ่นนี้มันไม่จูเลียสจน
ก็ไม่กล้าเสี่ยงเนาะ
เออจูเลียสตัวหดไปแล้วไง
ตอนนี้เขาก็กลายเป็นมินิจูเลียสเป็นแบบ baby น่ารักเป็นที่นั่ง
เออมินิจูเลียส
วี ไอพีเออ
ใช่นี่นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องดูภาคเอลมาก่อน เพราะว่าไม่งั้นอะเราจะงงว่าจูเลียสมันมามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
เราจะงง ทำไมมัน นึกว่าแบบอยู่ๆก็ฉันเป็นยอดนักสืบจิ๋วโคนันอะไรประมาณนี้
เออแล้วคือตอนผมดูอะผมแบบว่าผมจำจูเลียสไม่ได้เว้ยแล้วแบบว่าเอ้าทำไมแพนกล้องมาให้ตัวนี้ตัวละครใหม่แล้ววะ
ไม่ใช่
<laughs> จนจนคอนหลาดแม่งโผล่ไปข้างหลังแล้วบอกว่า
เออ
นายนายดูเปลี่ยนไปมากเลยนะจูเลียสกูบอกฮะ
ก็เลยทึ่งอ๋อ
เออกูอ๋อ
ก็เลยเพิ่งออกวันนั้นเออ
เออซึ่งคอนราดกับจูเลียสนี่ก็คือเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันเลยนะแค่แบบว่าคอนราดได้เป็นจักรพรรดิเวทมนต์ก่อนแต่ว่าด้วยความที่ว่าอุดมการณ์มันเปลี่ยนไปก็เลยอ่าโดนบีบให้ออกจากตำแหน่ง
พอๆกันเลย จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ไม่เชิงก็เพราะว่าคอนราดเนี่ยเขาเปลี่ยนอุดมการณ์เพราะว่าเพื่อน ซึ่งตรงนี้มันเป็นฉาก flashback ที่อยากจะคอมเมนต์อย่างใหญ่หลวงเลยว่าเขาใส่ flashback มาน้อยเกินไป ซึ่งเราเข้าใจนะว่าเขาต้องการปูปมของตัวละครให้แบบว่าตัวร้ายเราก็มีหัวใจอะไรประมาณนี้
เออ จริงจริงจริง
แล้วก็ตอนแรกคิดดูนะทุกคนว่าเราอ่ะดูว่ามันอ่ะจ้องสร้อยคอตั้งนาน แล้วกูก็ลุ้นว่าในสร้อยคอแม่งคือใครไม่รู้ว่าเป็นไหมแบบทุกคนรู้ใครวะรูปในสร้อยคอกูดูมาจนจะจบเรื่องแล้วไม่เห็นอีกแล้วนะด้วยนะว่าใครอยู่ๆก็ตัดฉากเป็นรูปภาพเดี่ยวรูปหนึ่งที่เป็นรูปอัศวินทีมรวมเป็นรูปทีมเก่าของคอนราดแค่นั้นแล้วก็โผล่มาสองวิจากนั้นจูเลียก็บอกว่าแล้วคอนราดอ่ะเขาเป็นคนดีนะ
จริง อ่า อ๋อ เออเขาเป็นคนมีปมนะ
เขามีปมเพราะว่าเพื่อนในหน่วยและภรรยาเขาเสียชีวิตเอ้า
เออ เออคือ
กูทั้งเรื่อง
โห background มึง dark มากแต่มึงไม่เอาให้กูดู
เออ คืออันนี้คือขอบ่น <laughs> มุมมองคนผู้บริโภคที่รู้สึกว่าตัวคอนราดอะมันจ้องไปที่อีสร้อยสีแดงๆมันอะตลอดเวลาตั้งแต่ต้นเรื่องตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกนาทีกลางและนาทีสุดท้าย
เออ ใช่
แต่ไม่เคยเปิดให้เราดูเลยว่าอีในกล่องอะคืออะไรและเราไม่รู้อุดมการณ์มันมาก่อน
อ่า
รู้แค่ว่ามันอะต้องการจะต้องกวาดล้างอาณาจักรโคเวอร์ทั้งหมดเพื่อที่จะต้องการ
เออเพื่อเพื่อจะสร้างใหม่
ความเท่าเทียมอ่า
อ่าสร้างใหม่ให้เท่าเทียมกว่าเดิม
ใช่ เพราะมันรู้สึกว่าตัวคอนราดมีประวัติประมาณว่าเหมือนโดนขุนนางกลั่นแกล้งแล้วก็โดนคนโดยรอบกลั่นแกล้งทำให้แบบคนในหน่วยเสียชีวิตกันหมดเลยอะไรประมาณนี้นะคะเออ
ถูกต้อง ถูกต้องใช่ใช่เออซึ่งไอไอพวกจักรพรรดิเวทมนต์ที่แบบปลุกชีพมาก็อุดมการณ์คล้ายๆกันหมดเลยเออเรื่องของแบบว่าการกดขี่เรื่องของแบบว่าความเท่าเทียมอะไรพวกนี้คือแบบว่าอุดมการณ์มันดีแต่วิธีการมันผิดคือแอสตาเนี่ยมันให้แบบ
ใช่
moment แบบนารูโตะมากเลยตอนนี้ฉันจะเป็นโฮคังเงะและเปลี่ยนแปลงหมู่บ้านนี้อะไรประมาณนั้นอ่ะ
เออ ใช่นะคะ
ในขณะที่แบบว่าไอ้คนหลานที่แบบว่ากูจะล้างบางหมู่บ้านและสร้างขึ้นมาใหม่ก็เลยเป็นประเด็นว่าทำไมสองคนนี้แม่งต้องตีกัน
ส่วนตัวต่อมาที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือจักรพรรดิที่ชื่อว่าเอ็ดเวิร์ดผู้ใช้น้ำแข็ง อันนี้ก็บทจางไปหน่อย
จางมากจางสุดในกลุ่มแล้ว
นี่รู้สึกว่าจางสุดในกลุ่มแล้วก็บทพูดน้อยมาก คือแทบจะไม่รู้เลย เอาจริงๆแทบจะไม่ได้ยินชื่อว่าตัวละครเนี้ยแบบคนในเรื่องมันจะเรียกเลยว่าเฮ้ยเอ็ดเวิร์ดหรืออดีตจักรพรรดิคือแทบจะไม่เรียกชื่อกันเลย ก็คือตอนทำคอนเทนต์หรืออะไรเงี้ยหาข้อมูลยากมากเพราะไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
ใช่ แล้วด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวละครที่ออกมาแค่ใน The Movie ด้วย เราก็เลยแบบว่าอ่ะหาข้อมูลยากเข้าไปอีก
อ่า
แล้วเออไอเนี้ยขอบ่นอีกอย่างคืออ่ะอันนี้อาจจะเป็น bias ส่วนตัวก็ได้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าจักรพรรดิเวทมนต์อ่ะเขาควรที่จะมีพลังที่แบบ unique กว่าเพื่อนเออควรที่มีพลังที่แบบแตกต่างกว่าเพื่อนเอออย่างจูเลียสเนี่ยก็
อ่าใช่
ใช่ก็เป็นพลังแบบเวลาคอนราดเนี่ยพลังแบบก๊อปพลังคนอื่นได้ แต่ลุงเอ็ดเวิร์ดแกคือน้ำแข็ง
กูคือเอลซ่า
เออ กูคือเอลซ่า เอลซ่า Frozen ด้วย เออ กูเป็นน้ำแข็งที่แบบว่าแค่น้ำแค่น้ำแข็งกูใหญ่มากแค่นั้นเอง
ใช่ น้ำแข็ ง
อุตส่าห์ได้แบบใส่เดี่ยวกับกระทิงดำแต่ว่า
หน่วยกระทิงดำ
airtime มันน้อยมาก เป็นเรื่องน่าเสียดาย
แต่ตัวละครต่อไปก็คือคนพูดหนักมาก เพราะว่าเป็นตัวละครสายเจค่ะทุกคนตัวละครสายเจตัวนี้ไม่พูดไม่ได้ก็คืออดีตจักรพรรดิเวทมนต์พรินเซียฟานี่บานี่หรือผู้ที่ใช้เวทกองทัพเกเฮน่าเกมตัวนี้เป็นไงคะโอ๊ต
โอ้โห อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหตุผลที่ผมเข้ามาดูอนิเมะเรื่องนี้เลย
ที่เห็นผลที่ดูอ่า
ก็คือตัวละครตัวนี้นี่เข้ามาในแบบ costume แบบเครื่องแบบทหาร แบบว่าเป็นสาวเท่ เป็นสาวผู้นำเลยสาวแกร่ง
ในพล
สามารถแบบเรียกทหารหมากรุกออกมาได้อะไรประมาณนี้โอ้โหแล้วแบบเรียกมาได้เรื่อยๆด้วยแบบว่าไม่ไม่ใช่แค่ว่าอ่ะหมากบนกระดานมีสี่สิบแปดตัวกูก็เรียกมาแค่สี่สิบแปดตัวไม่ใช่คือเรียกมาเป็นพันๆได้เลย
ใช ซึ่งขอขยายความเรื่องพลังของเธอ เราไม่แน่ใจเรื่องว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเธอสามารถสร้างตัวหุ่นทหารจำลองเนี่ยออกมาได้เยอะแค่ไหน
อ่า เออ
แต่เพราะเธอเนี่ยได้รับพลังจากดาบเอโลเกียที่เขาดูด่ซับพลังคนที่อยู่รอบประภาคารทั้งหมดทำให้เธอเนี่ยมีพลังเวทเยอะ
ใช
พอมีพลังเวทเยอะก็เลยทำให้สร้างหุ่นออกมาได้เยอะมากๆพลังมันก็เลยโคตรจะโกง
ใช่ เออพวกนี้คือแบบว่าต้องบอกเลยว่ามันอ่าจากพระทุกคนเนี่ยได้รับ buff จากดาบด้วย
ใช่ อีกจุดหนึ่งเอาเป็นว่ามองมองในคอมเมนต์พวกนี้เป็นคอมเมนต์ส่วนบุคคลแล้วกันเนาะ
อ่า
มันอาจจะมีทั้งคนที่ชอบและไม่ไม่ชอบ ส่วนตัวเนี่ยก็ชอบเรื่องนี้เพราะถือว่าสนุกเลย แต่
ใช่ใช่
จะแอบติงก็คงเป็นไปไม่ได้ ก็คงจะต้องขอติงบ้าง เพราะว่าเราก็คงมีตัวละครโปรดหรือว่าด้วยความที่เรื่องเนี้ยอนิเมะมันตัวละครเยอะมากๆมันทำให้หลายหลายตัวที่มันคิดว่าบทมันน่าจะสำคัญกับถูกตัดบท
อ่ะ อืม
อย่างเช่นหัวหน้าแวนเจน
หัวหน้าแวนแจนหัวหน้าชาลอตหัวหน้าแจ็ค
เออ หัวหน้าชาลอตหรือว่าหัวหน้าแจ็คอย่างเงี้ยคือมันเป็นตัวละครหนึ่งที่ค่อนข้างตึงในอนิเมะก็เข้าใจว่าอาจจะไม่อยากให้บทมันเด่น เพราะว่าตัวละครอื่นมันเด่นเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่
ก็คือหลังจากที่ทุกคนเนี่ยได้อพยพหนีออกมา หลังจากที่เชสเตอร์ได้กาง barrier แล้วทำให้ทุกคนไม่สามารถเข้าไปได้แล้วมันมีเวทมิติของหัวหน้าหน่วยอะไรสักหน่วยนึงนี่แหละพาอัศวินเวทมนต์ที่เหลือหลบมาเป็นที่หลบภัย
อ่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยทุกคนเหมือนกำลังถอดใจ แล้วไอ้ฮือฮาเนี่ย ไอ้ฮือฮาไอ้ฮือฮามันเดินมาแล้วมันก็พูดว่าพวกเราเหลือกันแค่เนี้ย
<laughs> เซเก้เซเก้
หัวหน้าของเราก็ไม่มีใครเหลืออยู่แล้ว แบบสู้กันก็ไม่ไหวแล้ว
อ่ะ
ยามิก็โดนตรึงแล้ว
เออหนีไปอาณาจักรข้างๆไหม
เออคือแบบไม่มีใครเหลือแล้วเราไปขอความช่วยเหลือจากอาณาจักรฮาร์ดดีไหมอะไรประมาณนี้ซึ่งตอนแรกคนในหน่วย
อ่า
คนในหน่วยอื่นๆที่มารวมตัวกันอยู่ที่หลบภัยรวมถึงแอสตารวมถึงคนที่รับบาดเจ็บตอนนั้นอ่ะเขาก็รู้สึกว่าเราหนีไปดีกว่าเพราะเราสู้ไม่ได้หรอกขนาดหัวหน้าหน่วยเรายังสู้ไม่ได้เลย
เออ เออ จริง ข ขนาดหัวหน้าหน่วยยังเอาไม่อยู่เลยจากพาเวทมนต์นะเออจะสู้ไหวได้ไง
ใช้เราจะไปไหวได้ยังไง แอสตราด้วยความที่เขาเป็น skill พระเอก
เออ
เขาก็ต้องมาซึ่งอันนี้เรา
ก็ life coach สักหน่อยนึง
ซึ่งเราก็ประทับใจฉากนี้เราไม่ได้ติดอะไรเลยฉากนี้เราโอเคมากประทับใจ
เออ เออก็บอกว่าถ้าถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ
หลัง คือฮาก็บอกไม่เป็นไรงั้นฉันจะหนีไปคนเดียว
ไอ้สัส
ปรากฏเดินไปที่หน้าประตู <laughs> เจ มีเจมาทันเวลาพอดีเออเจเมเลโอน่าเนี่ย
เออ โดนโดนจับคออย่างงี้
แล้วก็นอกจากเจเมเลโอน่าเนี่ยยังมีอีกหลายคนที่มาก็คือเหล่าหัวหน้าหน่วยที่เขาออกไปปฏิบัติภารกิจด้านนอกอย่างแวนแจสอย่างแจ็คอย่างอีกหลายๆคนอย่างชาลอตแล้วเขาเนี่ยก็เพิ่งกลับมาแล้วเขาก็เพิ่งได้ทราบข่าวว่าตอนนี้ป้อมปราการเนี่ยกำลังถูกยึดอยู่อะไรประมาณนี้เขาก็เลยร่วมแรงจะช่วยจนถึงฉากที่เขาเนี่ยเอาเอ่อชามี่กับพวกทีมงานกับพวกทีมงานเนี่ยสร้างคัดอาหารออกมาให้ทุกคนกินเราก็คิดในใจนี่แหละทุกคนได้ร่วมสู้กันจริงๆ
เออ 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 อ่า เออทุกคนต้องเติมพลังเพื่อไปสู้เออ
เติมพลังเพื่อไปสู้ มั่นใจเลยว่าได้สู้แน่ทีนี้มันก็เลยไปชิงฐานลับกระทิงดำเพราะมันบอกว่าป้อมปราการมันคือป้อมปราการลอยฟ้าฉะนั้นเราจะอยู่ๆเหินกันไปเดี๋ยวโดยที่ไม่มีอะไรคลุมมันก็ไม่ได้ฉะนั้นเราต้องไปยึดฐานทีนี้ทุกคนก็อยู่ในนั้นแล้วไอตัวคนอื่นก็ก็ไปกันปกติแต่กูโกรธมากโกรธตรงนี้แหละตรงนี้แหละไอหุ่นหมากหุ่นของไอเจ๊พินเซีย
อ่า อ่า เออ
กองเป็นหมื่นตัวเลยดักอยู่กลางอากาศแล้วทีเนี้ยมันก็ไปไหนกันไม่ได้ใช่ไหมก็เห็นเจ๊ชาลอตลงไปแล้วเพราะมีพลังที่แบบสามารถเหาะเหินเดินอากาศใช่ไหมมีเจ๊ชาลอตมีแจ็คมีอะไรออกไปแล้วกูงงมากเวนแจนส์กูลงจากลำเลยค่ะลงเรือปุ๊บกระโดดลงไปพวกนายไปกันก่อนเลย
เออ อ่า มีแจ็ค สองคนอาจจะไม่ไหว แต่ถ้าสามคนล่ะ
เดี๋ยวฉัน ก็เข้าใจอยู่ว่าตรงนั้นมันต้องช่วยเสียสละเพื่อทุกคนแต่ว่าบทมันสำคัญไงหัวหน้าหน่วยตั้งสามคนเพื่อที่จะอยู่ตรงนั้นแล้วปล่อยคนอื่นไปต่อ
เออ เออ คุณเอาตัวตึงๆไปตีคีบอ่ะทำไมคุณทำอย่างนั้นวะ
เออ คุณเอาตัวที่ตรึงมากๆอ่ะไปตีเพียงแค่ไอหุ่นเหล็กที่แบบแม้แต่อัศวินทั่วไปก็ฟันได้ก็เข้าใจอยู่มันเยอะแต่มันต้องใช้เวลา
ใช่ คุณเอาคุณเอา creep ไปตี creep เองดีวะ <laughs> ทำไมคุณเอาฮีโร่ไปตี
เออประมาณนั้น
creep วะอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องบอกว่าไอ้หัวหน้าสามคนสามคนที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ตอนแรกอะผมรู้สึกแบบว่าใจหวั่นๆอยู่นะว่าเฮ้ยนี่เราจะไม่ได้เห็นคนกลุ่มนี้ในอ่า The Movie ภาคนี้เหรอวะเพราะว่าตอนเราเห็นตอนต้นเรื่องอะเอ้ยมันมีแค่กลุ่มของยามิไงเออเราเราไม่เห็นชาลอตเราไม่เห็นเวนเจนเลยประมาณนี้เออแต่
ใช่ใช่ ใช่อย่ามาทำให้เรามีความหวังสิ
เออแต่พอเห็นเขาแบบว่าเฮ้ยฉันไปทำภารกิจกลับมาตอนนี้ฉันพอมาช่วยแล้วกูแบบว่าโห
กำลังมีหวังใช่ไหม มีหวังแล้ว
มันแน่นอน
ใช่
ผมจะได้เห็นชาลอตไปมุ้งมิ้งกับยามิโอ้ยโห ship ship กูกำลัง <laughs> เรือกูกำลังแล่นแล้ว
แวนแจนกูอุตส่าห์มาวางแผนให้ดิบดีคือคือเขาจะอารมณ์ตอนมันวางแผนป้าทุกคนทุกคนคือนางอะนั่งวางแผนแล้วก็แวนแจนเป็นหัวหน้าใหญ่สุดตอนนั้นก็คือประชุมว่าคนนี้ทำอันนี้คนนี้ทำอันนั้นนี่แหละเฮดที่ต้องไปช่วยยามิต้องมาแล้วแวนแจนยามิมาแน่อะไรอย่างงี้ปรากฏมันไม่เป็นอย่างนั้นทุกคน
เออ อ่า ใช่ อ่า
<laughs> แต่มันก็ถือว่าเป็นกิมมิคที่สนุกอย่างหนึ่งที่
อ่า
ทำให้เรารู้สึกว่าหักมุมอะไรอย่างเงี้ยเออ
หมดเยอะแล้วเรามาชมกันหน่อย
เรามาชื่นชมในบทที่ spoil ส่วนตัวมองว่าทำตัวแบบว่ายูโนะภาพออกมาได้สวยมากๆ ภาคนี้ทำยูโนะออกมาได้หล่อมากถึงมาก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 เหมือนองค์ชายที่มาต่อสู้
อ่า
อาจจะเพราะเครื่องแบบด้วยมั้ง
อ่า
มันก็เลยดูเท่แบบสีของภาพสีแบบความเป็นสีเขียวของพูดลมอ่ะ มันแบบมันชัดมันสวยมันแบบดูดีมาก
อืม
แล้วก็ชอบตรงฉากที่แบบว่าสู้ตอนสุดท้ายที่ร่วมสู้กับพวกหัวหน้าหน่วย คือตัวนี้คือคือเท่มาก แล้วก็มันทำให้รู้ว่าตัวร้ายอย่างเชสเตอร์มีเสน่ห์แบบเผลอๆเรตติ้งอ่ะอาจจะมีมากกว่าตัวคอนราดที่เป็นตัวร้ายหลักอีก
ใช่คือแบบว่าสาวๆโดนตกไปเรียบร้อย
ใช่คือโดนตกไปหมดเลย คือตรงนั้นเหมือนแบบ คือฉันไม่รู้จะเลือกใคร
อ๋อสรุปโดยรวมแล้วกันสรุปโดยรวมก็คือ Black Clover The Movie ภาคนี้นะครับผม หนึ่ง ภาพสวย ลายเส้นสวย กราฟิกสวย สมกับเป็น The Movie แล้วก็ สอง อดีตจักรพรรดิเวทมนต์ที่มาบุกศัตรูตัวร้ายภาคนี้ แข็งแกร่งสมคำล่ำลือ สาม ก็คือถึงมันจะแข็งแกร่ง แต่ว่าบทจางไปหน่อย แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของแบบว่า flashback flashback มันน้อยไปหน่อยเออทำให้ Black Clover ภาคนี้ทำให้เราไม่อินอย่างที่ควร ด้วยตัว flashback ของตัวละครเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เนื้อหาของมันเนี่ยเข้มข้นกว่านี้ได้ทำให้เราสามารถอินกับตัวละครพวกนี้ได้เพราะพวกนี้มันเป็นคนที่เออเราน่าจะอินได้แบบเหมือนธานอสอย่างเงี้ยที่เขาแบบว่าเอ้ยมีจุดประสงค์ที่ดีนะต้องฆ่าครึ่งจักรวาลเพื่อที่จะให้อีกครึ่งจักรวาลอยู่รอดอะไรประมาณนี้ไอ้นี่ก็แบบว่ากูต้องแบบว่าฆ่าทั้งเมืองเพื่อที่ให้ทุกคนเท่าเทียมอะไรประมาณนี้มันจุดประสงค์ดีแต่ว่ามันไม่ทำให้เราได้อินขนาดนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายก็ประมาณนี้ครับแต่ว่าโดยรวมคือสนุกมากๆ Black Clover มีเรื่องให้พูดคุยเยอะเพราะเรายังไม่ได้พูดคุยเลยสักเรื่อง <laughs> อ่าโอเคก็อ่ะวันนี้ก็จบเท่านี้แล้วกัน
อีกเยอะ เออ จริงค่ะ
神様もいない、いらない、いてもいらない、ここは誰の現在地だ。甘いか苦いかは君が決めろよ。嫌いなのは嫌い、許せ黙れ、それじゃ。